มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับคุณผู้ชมครับก็ได้มอบเงินและก็สิ่งของพระราชทาน ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบเหตุไฟไหม้นะครับอยู่ที่อำเภอขุขันธ์และอำเภอปางกูครับ พาคุณผู้ชมไปที่บ้านเลขที่ 86 บ้านตะเคียนหมู่ที่ 1 ตำบลตะเคียนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์อัญเชิญเงินและก็สิ่งของพระราชทานนะครับไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบเหตุอัคคีภัยหรือไฟไหม้บ้านของเพิ่นนะฮะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจ โดยภายในงานก็มีนายนพ พงษ์พลาดิสัยครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษครับเป็นประธานในพิธีมอบเงินและก็สิ่งของพระราชทานให้แก่นางสาวนาคพระธรนะครับสังขารเจริญนะครับอายุ 43 ปีเพิ่นเป็นเจ้าของบ้านนะครับซึ่งประกอบอาชีพเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เนี่ยแหละครับรายได้ครอบครัวของเพิ่น 3,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับและก็ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวงเงิน 300 บาทครับเหตุเกิดเมื่อวันที่9มีนาคมที่ผ่านมาช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับผู้ชมครับได้เกิดเหตุไฟไหม้อยู่บ้านของเพิ่นบ้านเลขที่นะฮะ86เนี่ยแหละครับลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงเราได้น้องแตง
ค่ะ
จำนวน2หลังนะครับนั่นก็คือบ้านเลขที่210บ้านของนางสาวสิริพรวงแจ้งนะครับและก็อีกบ้านหลังนึงฮะคือบ้านเลขที่29นะครับบ้านของนายประเสริฐปัญญาเหลือได้รับความเสียหายทั้งหลังเช่นกันนะครับหลังจากนั้นครับผู้ชมครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับนายนพ พงษ์พลาดิสัยก็ได้เดินทางนะครับไปที่อำเภอปางกูไปบ้านเลขที่16บ้านศาลาหมู่ที่2ตำบลหนองเชียงทูนนะครับจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยแหละครับซึ่งนายนพ พงษ์พลาดิสัยนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในพิธีมอบเงินและก็สิ่งของพระราชทานให้กับนายเชยเขมจังหรีดนะครับคุณพ่อเชยเนี่ยอายุนะครับ58 ปีเป็นเจ้าของบ้านนะครับประกอบอาชีพเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เกษตรกรนี่แหละฮะรายได้ครอบครัวของเพิ่นก็คือ 3,000 บาทต่อเดือนเหตุเกิดไฟไหม้บ้านเพิ่นเมื่อวันที่17มีนาคมที่ผ่านมาเวลา 11:30 น.นะครับทำให้บ้านที่อยู่อาศัยของเพิ่นประจำเนี่ยได้รับความเสียหายพร้อมทั้งทรัพย์สินได้รับความเสียหายรวมมูลค่าประมาณ 500,000 กว่าบาทนะครับแต่โชคดีครับน้องแตงครับบ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดโดยการได้รับเงินและก็สิ่งของพระราชทานในเทื่อนี้นะครับก็นำความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบเหตุอัคคีภัยในเทื่อนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งโอกาสนี้ครับผู้ชมครับหน่วยงานราชการและกับภาคเอกชนตั้งได้มอบเงินและกับเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจให้แก่ครอบครัวผู้ประสบเหตุอัคคีภัยในเทื่อนี้นำนะฮะ